เฮ้ย ถึงจะอันตราย แต่ แต่อะไร ลองดูเถอะ ศิษย์รัก เจ้าคิดหาวิธีหนีได้แล้วหรือ โธ่อาจารย์ มีหนทางให้หนีตั้งเยอะแยะ ข้าต้องคิดนานขนาดนั้นด้วยหรือ ข้าหมายถึงอีกเรื่องนึง เจ้าว่าไงนะ วิธีอะไร ใช่สิ เรื่องนี้ ประธานบริษัทอย่างข้าใช้เวลาไม่กี่นาทีก็คิดออกแล้ว เช่น ลอกเปลือกไม้นี่มา เปลือกไม้หนาพอที่จะทำเป็นร่มชูชีพ ฟิว แค่นี้ก็ข้ามไปได้ง่ายๆแล้ว ข้าจะไปเอาศพหมาป่า ลอกหนังหมาป่าออกมาและทำเป็นบอลลูนไฟ ข้าจะบินไปไหนก็ได้ แค่ก่อไฟโดยใช้ไม้ที่อยู่ที่มือ เอ๊ะ หรือจะเอากิ่งไม้มาทำเป็นไม้ค้ำ แต่วิธีนี้จะยุ่งยากหน่อย คนเก่งๆอย่างข้าจะฝึกใช้ไม้ค้ำเดิน คงใช้เวลาฝึกก็หลายชั่วโมง เอ๊ะ เออ ถ้ามันง่ายขนาดนี้ แล้วเจ้ากังวลอะไรอยู่เหรอ ข้าลังเลน่ะ ว่าจะกระโดดไปดีไหม กระโดดลงไป กระโดดลงไปตายอ่ะนะ หนามเยอะแยะเต็มพื้นขนาดนั้น มันจะแทงทะลุทุกสัดส่วนในร่างกายเจ้า และดูดพลังชีวิตเจ้าไปจนหมด มันอยากจะลองสินะ เจ้าหวายจ๋า เจ้าพาข้ามายังโลกนี้ หากเจ้ามั่นใจขนาดนี้ ข้าก็จะเชื่อใจเจ้าสักครั้ง ฟิว เจ้า ฟุบ วิชากลืนนภา ฟิว ชิง ฟิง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  ตูม นี่มันเหลือเชื่อเลย ตูม เปรี้ยง นี่มันเกินไปแล้ว แค่คนคนเดียวจะสามารถดูดพลังน้ำมัจจุราชได้ถึงเพียงนี้เลยหรือ เจ้าวายศักดิ์สิทธิ์นี่จะต้านพลังสวรรค์เลยหรือ ฟิวตึก เจ้าระดับสูงขึ้นแล้ว เอ เพิ่มขึ้นมาแค่หนึ่งระดับ แต่เจ้าดูดเอาพลังน้ำมัจจุราชนับร้อยที่มีพลังถึงระดับแปด แต่เพิ่มพลังมาระดับห้าเอง ฟุบ ระดับเพิ่มขึ้นแล้ว เยี่ยมไปเลย ผู้ที่ดูดพลังหนามมัจจุราชไม่ใช่ข้า แต่เป็นหวายนี่ต่างหาก <laughs> ข้าแค่ได้ดูดพลังเพิ่มและได้เพิ่มระดับขึ้นเพียงขั้นเดียวก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะ ไว้ศักดิ์สิทธิ์ดูดหรือ ถ้างั้นมันดูดพลังน้ำมัจจุราชไปหลายร้อยชิ้นมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างล่ะ ข้ารู้สึกได้ว่าในหวายศักดิ์สิทธิ์นี้บรรจุพลังอยู่มหาศาล เหมือนมันรู้ว่าข้าต้องการอะไรและยังช่วยข้าคิดหาวิธีจัดการด้วย ถ้าอย่างนั้นลองทำให้ข้าดูสิ ยังไงข้าก็ต้องรู้ไม่ว่าช้าหรือเร็ว ข้าขอลองดูก่อนนะ ฟิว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 ฟุบผนึกกำลัง ชิงฟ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 ิงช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 ิง เอ๊ะ นั่นนั่นนี่มัน ฟิบ เมื่อกี้ตอนที่ข้าปล่อยมันลงอยู่มันก็กลายเป็นดาบ เป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยเจ๋งละสิ ไม่น่าจะเชื่อได้ ฟุบ อืมเท่ดีนะฉันชอบ เอ๊ะ นี่มันเกล็ดแห่งวิญญาณสีม่วง เกล็ดแห่งวิญญาณสีม่วงจะเกิดในที่ที่มีพลังวิญญาณเต็มเปี่ยม ใช้เวลาหลายแสนล้านปีจึงจะผนึกเป็นเกล็ดแห่งวิญญาณสีม่วง ดูท่าทางแล้วใต้พื้นนี้น่าจะมีเกล็ดแห่งวิญญาณสีม่วงอยู่ไม่น้อย เพราะว่าพลังวิญญาณมีกำลังสูงมากเกล็ดแห่งวิญญาณสีม่วงนี้จึงผนึกกำลังตัวเองกลายเป็นน้ำแห่งมัจจุราชได้ แล้วยังมาโดนเจ้ากำไลนั่นดูดพลังวิญญาณอีก เจ้านี่โชคเข้าข้างจริงๆน่าอิจฉาเจ้าจริงๆเกล็ดแห่งวิญญาณสีม่วงไม่เพียงแต่เป็นของที่หายากแต่ที่พิเศษคือมันมีกำลังมหาศาล ต้องใช้แรงคนตีต่อกันเป็นเวลาร้อยปี จึงจะหลอมใหม่กลายเป็นอาวุธได้ ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าจะเปลี่ยนให้เป็นดาบได้ง่ายขนาดนี้ เกล็ดแห่งวิญญาณสีม่วงบรรจุพลังวิญญาณไว้มหาศาลสามารถต้านพลังอาวุธที่มีกำลังสูงได้เจ้ามีดาบนี่แล้วก็แค่เรียนกระบวนท่าป้องกันตัวเพิ่มเติมเจ้าก็จะเพิ่มกำลังระดับห้าได้ แต่ข้าเกรงว่าพลังภายในนั้นมากมายเกินจะต้านทานได้ พลังภายในต้านทานไม่ได้ ว้าวเจ้าดาบน้อยนี่สุดยอดสุดเจ๋งไปเลย ดูท่าทางข้าได้ของล้ำค่าอย่างมหาศาลเลยนะ เจ้าดาบน้อย แต่ทำไมข้ารู้สึกว่า ดาบนี้ขาดอะไรไปสักอย่างนะ ใช่แล้ว แม่เกล็ดแห่งวิญญาณสีม่วงจะเป็นธาตุที่ดีที่สุด แต่พลังวิญญาณบรรจุอยู่ภายใน ไม่มีพลังโจมตีมีแต่พลังการต่อต้าน เพราะฉะนั้นดาบนี้หากถูกเพิ่มเติมธาตุบางอย่างที่มีความสามารถในด้านการโจมตีได้แล้วก็ จึงจะกลายเป็นดาบที่สมบูรณ์แบบ เป็นแบบนี้นี่เอง เจ้าดาบน้อย เจ้าต้องสู้ๆนะ หากจะหาท่าที่เข้ากับเกล็ดแห่งวิญญาณสีม่วงแล้วก็ ยากยิ่งกว่าพลิกแผ่นดินหาเลยละ ข้ามีลาง ว่าข้าจะหามันเจอ ไปกันเถอะอาจารย์ เรายังต้องไปหาไผ่หิมะนะ ได้ข่าวว่าพันปีก่อนสภาพแวดล้อมที่ไผ่หิมะเติบโตมาค่อนข้างรุนแรง อีกอย่างไผ่พันปีต้องใช้เวลาครึ่งชีวิตจึงจะให้กำเนิดปีศาจแมงมุมน้ำแข็ง หุบเขาน้ำแข็ง ฟุบฟุบ ที่นี่หนาวจริงๆด้วย เอ๊ะ นี่มันไผ่หิมะพันปีนี่นา ในที่สุดข้าก็หาเจอ เอ๊ะ แต่ใครจะบอกข้าได้ว่า เอ๊ะครอกฟี ครอกฟี ครอกฟี ทำไมเจ้าปีศาจแมงมุมตัวใหญ่จัง แกล้งข้าเล่นเหรอเนี่ย แล้วแบบนี้เจ้าไผ่หิมะได้ยังไงล่ะ ในความทรงจำไม่แปลกเลยที่ตอนแรกมั่นใจมากคิดว่าตัวมันจะขนาดเท่าฝ่ามือหรือไง อืม ใช่ ทหารรับจ้าง ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าจะโชคดีขนาดนี้ เอ๊ะ พวกเขาก็น่าจะมาหุบเขาน้ำแข็งเพื่อเอาใบไผ่หิมะพันปีเหมือนกันสินะ ดีที่ตามฐานรับจ้างมาได้หนึ่งคน <laughs> ดูเหมือนว่าพวกเขามั่นใจเป็นอย่างมาก ดูท่าทางจะใช้กำลังจากพวกเขาให้เข้าไปเอาใบไผ่พันปีออกมา เราก็แค่ไปขโมยเก็บใบไผ่ <laughs> ฉันนี่ฉลาดจริงๆเลย เกรงว่าจะไม่ง่ายขนาดนั้นนะสิ เอ พลังของคนพวกนี้น่าจะอยู่ในระดับปรมะเลยละ แม้คนพวกนั้นจะบรรลุขั้นปรมะแล้ว แต่เจ้าปีศาจพวกนี้ ก็ยังมีพลังมากกว่ามนุษย์ขั้นปรมะหลายเท่า ฉวยโอกาสตอนสัตว์เดรัจฉานนี้ยังไม่ตื่น หากพวกเจ้าพร้อมหรือยัง ข้าเกรงว่าพวกเขาจะ ลุย เวียงยินยิงสอนใส่มัน รับทราบครับหัวหน้าคอยดูได้เลย ไม่น่าจะสู้ปีศาจแมงมุมน้ำแข็งได้นะ เอ๊ะ คริงพัว วืด แย่แล้วมันตื่นแล้ว เฮ้ วืด ทำไมมันตาแดงล่ะ เจ้าปีศาจแมงมุมนี่กำลังบรรลุขั้นจิตวิญญาณนะสิ เป็นไปได้ยังไง วืด สวยแล้วมันโกรธมากแล้ว ฐานรับเจ้าพวกนั้นคงต้านทานไม่ได้แน่ๆ ครูด พุบ แกรก เอ๊ะ นี่มัน อยู่ๆก็กลายเป็นสีม่วงอ่อนได้ยังไง มันไม่ใช่ไผ่หิมะพันปี เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ นั่น นั่นมันไผ่หิมะพันปีต่างหากล่ะ เอ๊หากไปอายุถึงหมื่นปีไปจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงอ่อน เพราะมันดูดพลังจากจิตวิญญาณน้ำแข็งยังไงล่ะ ไม่แปลกเลยว่าเจ้าปีศาจนี่จะบรรลุขั้นจิตวิญญาณ จบกันพวกนั้นจบเหแน่ๆ ข้าจะจุดธูปอาจารย์เพื่อก็แล้วกันนะ วืดวืดควับ ตื่นแล้วไงก็แก่ปีศาจขั้นมรณะพวกข้าก็ขั้นปรมาเช่นกันแถมมีทั้งห้าคนแน่ เกรงพวก ทำไมฟันไม่เข้านะแย่แล้วพวกเพรียงหัวหน้า หัวหน้าเป็นอะไรไหมเพรียง โอ๊ย ข้าไม่เป็นอะไรไม่ต้องห่วงข้า พวกเจ้าระวังให้ดีมันมีพลังแข็งกล้านัก เจ้าปีศาจชั้นต่ำช้า กล้าดีไงมาทำร้ายหัวหน้าเรา เควียงเควียงเควียงมันไม่เจ็บเลย บุกมันก็ไปฆ่ามันให้ตายเครียงปวดปวดปวดทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ไม่มีอาวุธไหนทำอะไรมันได้เลย เจ้าปีศาจนี่แข็งแกร่งมากจริงๆว้าวเจ้าเป็นปีศาจที่ทำอะไรไม่ได้เลยแฮะไม่น่าเอาตัวเองไปเสี่ยงเลยอืมมันดูท่าทางโมโหขึ้นมาแล้วด้วย ถ้าอย่างนั้นเราลองโจมตีที่ตามันดูสิหรือไม่ก็ไม่ที่ท้องก็ได้มันเป็นจุดอ่อนวืดฟุบเจ้าปีศาจแมงมุมนั่นจัดการพวกเขาราบคาบเลย ฟุบตายแล้วมันแข็งแกร่งมาก ปังฟิวตูดูตูดูตูเป้งนั่น เอ๊ะ ทุกคน หัวหน้าหนีไป ดูท่าทางข้าต้องงัดท่าไม้ตายใช้แล้วละ ควับ คราวนี้ล่ะ กากจุกจุกจุกตายซะเถอะฟิวดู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 ฟิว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  พันเอ เกรกเอดาบของข้า ปีศาจแมงมุมหมื่นปีร้ายกาจมากเมื่อโตถึงครึ่งหนึ่งของอายุไขใยของมันจะมีพลังมาทำร้ายดาบได้ เปรียงเปรียงเปรียงวูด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 นี่มันบ้าไปแล้ว ฟึบ เฮ้ ฟิวคาเฟ่ คาเฟ่เอ๊ะทำไมอยู่ๆมันก็หลับล่ะเออ แล้วยังไงล่ะพลังเยอะขนาดนั้น เราต่อต้านพลังมันไม่ได้แน่หรือว่า เราจะล้มเลิก ปรมาจารย์ตั้งห้าคนเสร็จเรียบอย่าพูดถึงเราเลย เอ๊ะข้าว่าเอ๊ะ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ก็แล้วกัน ขาดอะไรไปอีกอย่างนะ หืม ทำอะไรของเจ้านะ ข้านึกว่าเจ้าไปเสียแล้วซะอีก ฮิ ข้าไม่ได้คิดเลขมาหลายปีแล้ว ก็เลยลืมไปบ้าง แต่มันก็แค่จิบจิบ เจ้าเขียนตัวอะไรขยิบขยิบบนพื้นน่ะ ตอนข้าเรียนมัธยมครูประจำชั้นบอกว่า วิชาคณิตเคมีชีวะไม่มีใครสู้ข้าได้ ก็น่าจะจริง คิดถึงตอนเรียนจัง คณิตเคมีชีวะอะไรของเจ้า อย่าบอกเรามันคือสิ่งที่เจ้าเขียนอยู่บนพื้นนั่นน่ะ เจ้าจะสู้กับปีศาจนั่นได้หรือ อืม ประมาณนั้น น่าจะได้แหละ ฟุบ เริ่ม จากตรงนี้ก็แล้วกัน น่าจะตรงนี้แหละ ฮะ อะไรกัน เจ้าจะกระโดดอีกแล้วหรือ เอ๊ะ อะไรอีกล่ะ ฟิว เดี๋ยวเดี๋ยว หากเจ้าจะไม่ล้มเลิกเราก็จะหาวิธีอื่นได้นี่นะ พวกเรา เอ๊ะ เจ้าแบบนั้นจริงๆหรือ